ขออนุโมทนาบุญ เจ้าภาพซุ้ม นายรพล นายรัฐวัฒน์ เด็กหญิง ละติญญาเสมา ตานไปหานางณัฐยาเสมา วันนี้ได้มา ถวายเป็นเจ้าภาพถวายซุ้มสำหรับพระที่ เข้าอยู่ พักปฏิบัติธรรม เข้ากรรมลุกขมูลในวัดสาญาณพัฒรามวันนี้ ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนำค้ำชูให้คุณโยมพร้อมครอบครัว พบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังขปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพระลัง สาธุสาธุสาธุ
อุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโย เตี้ย